ต้องไปดูข้างล่าง กล้าไหม เป้ไม่ค่อยกล้าเลย สวัสดีครับ
สวัสดีนะคะ
ขอต้อนรับเข้าสู่
ผม
vlog ของเราอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ค่ะ
channel ที่ไม่ได้ทำมา
จะไปทีก็คือเที่ยวทีก็ทำทีนะคะซึ่งนานๆทีนะคะในการเที่ยว
เที่ยวทีก็ทำที อันนี้ก็เป็นการ ของผมนะ
ค่ะ
นั่งเครื่องบินครั้งแรกในรอบเกือบสองปีที่เป็นช่วงโควิดมา
อา อืม ทำไมอาทำไม
ก็ไม่ได้ไปเที่ยวดิ
อ๋อ
ไม่มีตังค์เลย
โอ๊ย ชีวิตมันรันทด
<laughs> แต่ของยูอ่ะก็เคยได้ไปมาก่อนหน้านี้แล้ว
ก็คือแค่ไปเยี่ยมแม่เฉยๆค่ะ
ทริปนี้ครับพิเศษสุดๆเราจะไปกันที่
คือ
แอล เอ
<chuckles>
ของมุคลาสสิกเลยเลย
นะคะ
แอล เอ คือลอสแองเจลิส
ร้อยร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ดแงว ไม่แงวไม่แงวคือรอบเนี้ย
เออ
มันพิเศษตรงที่ว่า พิเศษตรงไหนอะอ๋อพิเศษตรง
ก็คือไปหลายวันอย่างเงี้ยเหรอ
ไปหลายวันแล้วก็
เออ
เราจะไปหอโหวตที่ที่แบบ
เออ
คราวที่แล้วอะเราเราเราไปแต่ว่า มันยังยังไม่เสร็จปะยังไม่ได้เปิด
ใช่
รอบเนี้ย
ใช่
ก็จะไปแต่ว่าใหม่อะเคยไปแล้ว
ใช่ไปกับแม่
มันพิเศษไงวะ
แต่รอบนี้ไปกับเซฟ
อ๋อโอเค
ก็เลยพิเศษ
โอเค งั้นเดี๋ยว warp ไปทีไปที่ร้อยเอ็ดเลยแล้วกัน แล้ว warp ไปตอนนั้นอยู่ในเมืองด้วยกันนะ ในเมืองเลยนะ เย้
สวัสดีค่ะ
อยู่ที่ไหนครับเนี่ย
ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดเมืองร้อยเอ็ดนะคะ เราก็อยู่ที่หอโหวดนะคะ ดูความสูงของเขา เดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปดูข้างบนด้วยแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาเรามาเร็วนะคะ
อืมมาเปิดหอ
เรามาเปิด
โหวตคืออะไร
โหวดเป็นเครื่องดนตรีประจำจังหวัดนะคะ ก็คือตรงเนี้ยจะเป็นที่เป่าฮู้ฮู้ฮู้คล้ายๆกับแคนแคนแต่ว่า แต่ว่า
แต่ว่าแต่ว่าเป็นโหวต
จะเป็นแบบ แต่มันเป็นโหวตเนื่องจากเขายังไม่ได้เปิดอย่างเป็นทางการ
อืม โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันครับผม ขึ้นมาครับ ชั้นสามสิบเอ็ด โอ้ จะเห็นตัวเลขวันนี้คนเข้ามาแล้วสองร้อยคนแล้ว
สองร้อย
โอ้ เด็กนักเรียน ชมวิวชมวิวเมือง
ก่อนไปขึ้นไปขึ้นดีกว่า
หนีเด็กมาชั้นสามสิบสองก่อน เราเลย หนีขึ้นมาก่อนนะเดี๋ยวค่อยย้อนเข้าไปดูทีหลัง อ๋อ ค่อยลงหน่อย อยู่ในกลางเมือง ไหนบ้านใหม่ตรงไหน
ฮะบ้านใหม่เหรอโน่น
ไหน
Okay.
ในเมืองร้อยเอ็ด บึงบึงพลาญชัย
บึงพลาญชัย
เด็กตามมาแล้วครับ มีเด็กมีเด็ก มีเด็กก่อน โอ้นี่ก็สวยนะครับ มี เรื่องราว เป็นศิลปะ
ที่จะทำเป็นรูปเทวดา
อ๋อ มีห้องแบบว่า นี่คืออะไรอธิบาย
ไม่รู้
สวรรค์
เนี่ยเดี๋ยวไปอ่าน
พระพุทธ มิ่งเมืองมงคล
ก็คือสมัยก่อนมันเป็นมันเป็นเมืองเนาะแล้วเขาก็เลยสร้างพระประจำประจำเมือง
อือฮึ อืมนี่ ไกด์ขั้นเทพ ต้องไปดูข้างล่าง กล้าไหม เป้ไม่ค่อยกล้าเลย
จะถ่ายรูปให้
ผ่านด่านพิชิตความกลัวเรียบร้อยนะครับ เป็นไงไหมกลัวปะเฉยๆนี
เฉยๆแล้ว ตอนแรก่ก็กลัวๆก็เป็น
ต้องต้องไม่มอง
ไงอยู่หายกลัวยัง
หายแล้ว
นี่แต่ยืนคานตลอดเลยนะ
ไปไปไหนต่อ
เราเดินลงกัน
ว้าว เราว้ามาที่ร้านอาหารนะครับ เป็นร้านเด็ดใช่ไหม ริมทาง
มันชื่อว่าส้มตำสาธา ก็คือส้มตำสาธาเพราะว่ามันอยู่หน้าสาธารณสุข
ส้มตำไหมนะ อ๋อ I see
กินตั้งแต่ เป็นมัธยมอ่ะมปลายอะไรเงี้ยก็ชอบมากินกับเพื่อนเออ
มีความหลัง กินแต่มันมปลาย อ่านี่นี่ ข้างไหนส้มตำเลย
ยังกำลัง
เติมพลังเรียบร้อยครับใหม่
ค่ะ
ทำอะไรต่อ
เราจะไปถีบเป็ดกัน
ที่เป็ดเหรอ
Yes
ในบึงนี่ใช่ไหม
อี
บึงอะไรนะ
พลานชัย
บึงพลาญชัยนี่ตรงหอโหวต คราวที่แล้วเหมือนเราก็มาแต่ว่าเราไม่ได้ถีบเป็ดใช่ไหม
ใช่แล้ว
แต่ตอนนี้อากาศกำลัง ถือว่าก็ดีนะ แต่ว่าก็ครึ้มครึ้มฝนนิดนึงนะครับ
ใช่เขาบอกฝนจะตกจริงป่ะไม่รู้
อืม ถ้าฝนตกเราก็
เห็น
ปั่นเป็ดไม่เห็นมีใครปั่นเลยอยู่ โล่งเลย
มันอยู่อีกฝั่งหนึ่งมั้ง
ในฝั่งหนึ่งนะ โอเค ไปออกกำลังกาย activity สักเล็กน้อยนะครับ ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ มาแล้วจ้า เฮ้ตามเมียไป
เอาไปทางนี้ถ้าเราจะทางทางขุนไปได้ป่ะจ๊ะ ได้ไปแค่มองหนีมันวะ
ดูเข้าในเลยนะ วางนี้นะ
วางเลย
โอ้ ไปแล้วจ้า ไปเลยขอตีน ปั่นคนเดียวได้นี่
ไปทางไหนวะ
มาพี่ขับเองมา
อ๋อ โอเค
เย่เย่เย่
ถ้าเราจะไปซ้ายเราต้องหมุนขวา
กาสติกกาสติก เมียขับเก่งมากนะครับ ประสบการณ์สูง
เพิ่งรู้เมื่อกี้เนี่ย
ปล่อยให้เมียขับดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยว ถ้าเราจะไปขวาเราต้องไปซ้าย
ระวังอย่าไปชนเขาด้วย โอเคครับ ก็ การมาเที่ยวร้อยเอ็ดครั้งนี้ก็คือเป็นการแบบ มาใช้เวลานะโอ้ยเดี๋ยวนะขออนุญาตคุยไปขับไปนะครับ
อืม
ซึ่งการใช้เวลาเนี่ยเป็นภาษารัก ภาษาหนึ่งใช่ไหม
เออไม่ต้องรีบปั่นก็ได้เอาช้าๆช้าๆ
เป็นภาษารักของใหม่เนี่ยการใช้เวลาใช่ป่ะ
น้อยช้า ใช่ค่ะ
เพราะอะไรครับทำไมใหม่ถึงคิดว่าภาษารัก
ก็คิดว่า
การใช้เวลาเป็นสิ่งที่ดีงาม
ก็คิดว่าเวลาเป็นสิ่งมีค่าที่สุดแบบเอาย้อนคืนกลับก็ไม่ได้
อืม
ก็เลยคิดว่า แก
เออ
ถอยหน่อย
บางทีเราแค่
ว่าเป็นสิ่งที่เราควรทำ
ใช่ไม่ใช้เวลาคนที่เรารักอะไรอย่างเงี้ยนะ นั่นแหละคือบางทีเนี่ยครับสาระของหลายๆคนใครหลายคนอาจจะ เป็นคนที่พูดไม่เก่งเป็นคนที่แบบไม่ได้อะไรมากมายแต่ว่าภาษารักของเขาก็คือการใช้เวลาด้วยกันใช่ไหม
อืม
เออฉะนั้นก็ให้เราเรียนรู้จากภาษารักนี้ไว้นะครับแล้วก็ ใช้เวลาคนที่เรารักนะครับ แบบที่เรากำลังปั่นเป็ดอยู่ในเวลานี้นะครับใหม่เนาะ เราจะปั่นอีกนานไหมเนี่ย
เขาให้สามสิบนาที
โอเค ได้ได้โอเคครับผมงั้นถ้างั้นวันนี้คลิป ร้อยเอ็ดก็ขออนุญาตทิ้งด้วยสาระดีๆแค่นี้เนาะ
ค่ะ
แล้วเราก็จะปั่นไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะหมดรอบของมันเนาะ
ค่ะ
โอเคแล้วเจอกันใหม่ในทริปต่อๆไปหรือในคลิปต่อๆไปสวัสดีครับ
ค่ะ